ครับผม อยู่กับวัยรุ่นทรงรางครับผม ตอนนี้ก็เสร็จครับผม เตรียมจะกลับ บ้านนะครับ นี่ก็แมคโครขึ้นเทรลเลอร์ครับ ยังอีก โอ้ยอายเขาลืมขาขับลงกว่านี้ไหม
ไอ้ที่พอกัน
เดี๋ยวโอ้โห นี่ครับ มันนี้มาขุด เปิดหลุมครับขุดหลุม ที่สีเฮ็ดเฮียนครับผมไม่กำลังเสียรถขึ้น กำลังเสียรถขึ้น <laughs> มีหางปลาไฟฟ้าครับผมครับดิ <laughs> เอาเนียมๆเอาเนียมๆโอ้คือเนียมๆได้ไหม ครับผม แต่คลิปนี้ไม่ยังมากมายครับผมกับเสียเขาบ้านครับผมไปหาเช็ครถครับผมไว้ต่องานมาอื่นต่อครับผมจากที่นี่ครับ สวัสดีครับ